สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่สองร้อยยี่สิบเจ็ดว่านเช้าค่ำคือจริงๆอ่ะเราเข้าใจว่าเป็นตัวเดียวกับว่านเข้าค่ำเนาะเพราะว่านเข้าค่ำเราเคยทำไปแล้ว แต่นี่จริงๆก็คือว่านเช้าค่ำเป็นอีกตัวหนึ่งใบต้นคล้ายหมากผู้หมากเมียถ้าพูดคำว่าใบใบต้นคล้ายหมากผู้หมากเมียนี้เรานึกกลุ่มนั้นเอาไว้เลยใช่ไหมคะกลุ่มกำแพงขาวไม้ดีดทิพยเนตร มหาประสานกำแพงเจ็ดชั้นก็นึกนึกถึงกลุ่มนี้เอาไว้เลยเพราะเป็นกลุ่มที่คล้ายหมากผู้หมากเมียทั้งหมดอันนี้เอกลักษณ์ของเขาที่เป็นจุดสังเกตก็คือใบเขียวต้นเขียวหัวมีกลิ่นหอมเย็นต้มกินในเวลาคลอดบุตร อยู่เรือนไฟเป็นยาชักมดลูกด้วยเพราะฉะนั้นในกลุ่มเนี้ยให้หาต้นที่ใบเขียว ต้นก็เขียว ก็คือไม่มีลายเลยอะแต่หัวมีกลิ่นหอมเย็น เขาก็เกิดเขาก็คือว่านเช้าค่ำว่านกลุ่มนี้สนุกในการแยกค่ะเพราะมันมีหลายต้นมากแล้วก็มีลักษณะเฉพาะที่เอาไว้แยกให้ดูกันเนาะ อันนี้ก็คือกลุ่มที่ว่าใบเหมือนบักหมากผู้หมากเมียนะคะแต่ต้นนี้คือต้นกำแพงขาวก็คือจะเป็นลักษณะแบบเนี้ย ต้นนี้เราไม่แน่ใจว่าจะเป็นเช้าค่ำไหม ใบเขียวจริงแต่จะเป็นเงาเงา ซึ่งลักษณะแบบเนี้ยในปัจจุบันจะเรียกว่าว่านไก่ดำแต่มันก็เป็นว่านที่เอามาตั้งกันในระยะหลังเนาะเราคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่รู้ว่าจะถือว่า เป็นใบเขียวที่จะเป็นเช้าค่ำได้ไหม ส่วนลำต้นเขาก็เป็นสีเขียว นะคะนี่ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างใครมีว่านอยู่กับมือก็ลองเอามาเทียบดูนะคะว่าว่านในกลุ่มนี้จะเข้าลักษณะต้นนี้หรือเปล่า